นักร้องสาวคนดัง อุ้มท้องลูกคนแรกเซอร์ไพรส์วันเกิดสามี ประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรกไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับคู่ของนักร้องสาวคนสวยอย่างน้ำชา กับสามีแสนดี ดรวาว และเมื่อไม่กี่วันก่อนก็เพิ่งประกาศชื่อลูกคนแรก ตั้งชื่อว่าน้องน้ำทะเล และล่าสุดในวันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม น้ำชาได้เซอร์ไพรส์สามีเนื่องในวันคล้ายวันเกิด โดยเธอได้โพสต์โมเมนต์น่ารักลงอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่า เข้า สี่สิบเจ็ด ปี วันเกิดปีนี้มีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ ชาดีใจที่มีพี่วาวอยู่ข้างๆเสมอ และชาจะอยู่ข้างๆพี่วาวตลอดไปค่ะ ตั้งแต่เรารู้จักกันมา เพิ่งจะรู้สึกว่าชีวิตครอบครัวกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ชาจะทำให้ดีที่สุด ขอให้พี่วาวได้ทุกสิ่งที่ต้องการ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีแต่ความสุขนะคะ รักมากๆค่ะ Happy Birthday ทางเราก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะคะ